ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง munkong gadget รีวิวนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมวินจากสาขาสยามพารากอนกันอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ทุกท่านได้เห็นเมื่อช่วงต้นคลิปแล้วนะครับผมเรื่องของการนั่งผิดท่าการนั่งผิดสรีระก็จะก่อให้เกิดเรื่องของออฟฟิศซินโดรมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปวดคอปวดบ่าหรือปวดไหล่นะครับเรื่องตรงนี้เนี่ยการเลือกเก้าอี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำในส่วนของเก้าอี้เกมมิ่งสไตล์ ergonomic จากแบรนด์ Ergopixel ในชื่อรุ่นว่า Virtuoso นั่นเองครับ ก่อนที่เราจะไปเข้าในส่วนของตัว Product นะครับผมต้องขอพูดคุยกันก่อนนิดนึงว่าเก้าอี้สไตล์ Ergonomic นั้นเนี่ยไม่ได้เอาไว้รักษาในส่วนของ Office Syndrome นะครับผมหน้าที่หลักๆของเก้าอี้แนว Ergonomic นั้นเนี่ยก็คือเอาไว้บรรเทาอาการปวดเมื่อยเวลาเรานั่งทำงานนานๆนั่นเอง Office Syndrome เนี่ยเกิดได้หลายสาเหตุมากๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนั่งที่ผิดสรีระเรื่องของการวางตำแหน่งแขนเรื่องของตำแหน่งของโต๊ะทำงานรวมถึงการแบกของหนักๆเป็นเวลานานๆแล้วเนี่ยก็มีส่วนทำให้เกิด Office Syndrome ได้เช่นกันสำหรับเก้าอี้ Ergopixel Virtuoso นะครับผมก็ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับหลักสรีรศาสตร์ของผู้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับในส่วนของตัวข้อตัวที่พักแขนตัวของหลังและก็เรื่องของความสูงก็สามารถปรับได้อย่างอิสระเลยสำหรับตัวโครงของเก้าอี้นะครับผมเลือกใช้เป็นพลาสติกไนลอนซึ่งข้อดีของเขาเนี่ยก็คือให้น้ำหนักที่เบาแข็งแรงทนทานนั่นเองพนักพิงนะครับเป็นผ้าตาข่ายบวกกับหนัง PU ช่วยระบายอากาศได้ดีนั่งนานๆแล้วไม่ได้รู้สึกร้อนนั่นเองสำหรับเบาะรองนั่งนะครับผมก็เลือกใช้เป็นหนัง PU เช่นกันจาก texture แล้วเนี่ยจะมีการเจาะรูระบายอากาศไปด้วยนะครับผมช่วยในเรื่องของการระบายอากาศได้ดีนั่งนานๆแล้วก็ไม่ได้รู้สึกร้อนเช่นกันในส่วนของฟองน้ำนะครับผมเลือกใช้เป็นวัสดุธรรมชาติมีความแน่นแล้วก็นั่งสบายมากๆที่พักแขนนะครับก็สามารถปรับระดับขึ้นลงได้และในส่วนของตัวโชคนะครับสามารถรองรับได้มากสุดถึง150กิโลกรัมสามารถปรับความสูงได้มากถึง10เซนติเมตรและยังสามารถปรับเอนได้มากสุดถึง135องศาเลยล่ะครับ ในส่วนของฐานล้อนะครับผมก็เลือกใช้เป็นพลาสติกไนลอนเช่นกันโดยที่ขนาดของตัวล้อนะครับมีขนาดใหญ่ถึง60มิลลิเมตรเลยเพิ่มความแข็งแรงได้ดีมากๆเลยล่ะครับในส่วนของหมอนรองคอนะครับผมสามารถปรับได้2ทิศทางเลยก็คือเรื่องขององศาของตัวหมอนและก็ความสูงของตัวหมอนนะครับสำหรับหมอนรองหลังหรือรัมบานะครับผมก็สามารถปรับระดับความสูงได้เช่นกันซึ่งสามารถปรับให้เหมาะกับสรีระของแต่ละบุคคลได้นะครับความสูงที่แนะนำนะครับผมจะอยู่ที่ 155-170 เซนติเมตรแต่ว่าในส่วนของตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมเองนั้นก็สูง 178 เซนติเมตรซึ่งสามารถใช้งานได้สบายๆเลยละครับ ก็หลังจากที่ได้ลองใช้งานดูแล้วนะครับผมต้องขอบอกว่าเป็นเก้าอี้ที่ support ในส่วนของข้อและหลังได้ดีมากๆเลย ในส่วนของที่พักแขนเองนะครับผมพอมันปรับระดับได้แล้วเนี่ยมันทำให้เราสามารถปรับให้เหมาะกับความสูงของโต๊ะคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานได้ง่ายมากๆ ซึ่งถ้าเทียบกับแต่ก่อนที่เป็นเก้าอี้ที่ไม่สามารถปรับที่พักแขนได้แล้วเนี่ยพอผมใช้งานไปนานๆแล้วเนี่ยมันเลยทำให้เกิดอาการเรื่องของการปวดไหล่และปวดแขน ก็หลังจากที่ได้ลองใช้เก้าอี้ตัวนี้แล้วเนี่ยทำให้อาการปวดตรงนี้ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะครับสำหรับราคาค่าตัวของเก้าอี้ Ergopixel Virtuoso นะครับผมจะอยู่ที่ 5,990 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ munkonggadget.com หรือผ่านทาง Shopee munkong gadget ก็ได้เช่นกันนะครับผมหรือใครมีข้อสงสัยนะครับก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ หรือถ้าไม่สะดวกก็โทรมาที่เบอร์ที่โชว์อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเก้าอี้ Ergopixel Virtuoso นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ